ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่เอาละค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ ก็มาเจอกับเจเอง Channel กันอีกเช่นเคยแล้วนะคะ แกของแท้ของดีต้องขึ้นเสียงสูงในระดับคีย์ C sharp นะคะ <laughs> เอาละค่ะ วันนี้นะคะแกค่ะ เรามาอยู่กับช่วงใหม่ของช่องนั่นเองค่ะนั่นก็คือช่วง Reaction Trailer Game นะคะแกค่ะ เออ มีความเลิศไปอีกเนาะก็เราจะทำการหยิบยก trailer เกมที่น่าสนใจ trailer เกมที่น่าเล่นหรือเกมใหม่ที่มีแบบว่าแอนิเมชันสวยๆ ดีๆ ตัวอย่างเก๋ๆอะไรเงี้ยมา recap กันนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำการแบบหมายมั่นปั้นมือว่าเกมเกมนี้แหละฉันจะ F เกมนี้แหละฉันจะจอง ฉันจะรอเล่นอะไรอย่างนี้ไงแกเออเลิศไปอีกเนาะอ่ะเรามาเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเรามาดูที่คลิปแรกของเรากันเลยดีกว่าค่ะ ประเดิมเลยอ๋อก็จะเป็นเกมที่เป็นเกมขวัญใจของเรานั่นเองค่ะนั่นก็คือ Dragon Raja นะคะแกอ่ะก็เนื่องจากว่าเกม Dragon Raja ตอนนี้มีคลาสน้องหุ่นเข้ามาใหม่แล้วไม่รู้ว่าเห่อกันไปถึงไหนแล้วนะคะ แต่ดิฉันก็คือเห่อมากนะคะ แกขา <laughs> ก็คือไม่รู้ว่าจะเล่นหุ่นหรือเปล่าอะแต่มีความเห่อ patch ใหม่ไงใครเป็นบ้างคือแบบไม่รู้จะ enjoy มากน้อยแค่ไหนแต่ patch ใหม่เข้ามาคือเออเห่อเห่อไปกับชาวบ้านเขาด้วยอะไรอย่างนี้นะอะก็เจ๊เนี่ยได้ไปเจอคลิปวิดีโอการเปิดตัวของน้องหุ่นมาแล้วรู้สึกว่ามันทำแอนิเมชันแบบว่าดีมากน้องยิ่งกว่าดู The Lord of the Ring อะไรอย่างนี้อีกอาเวอร์ไปอีกนะคะแกเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคลิปน้องเนี่ยจะแซ่บขนาดไหนค่ะ ตื่นเต้นเนาะอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ Let's go นะคะไปอ่าเปิดมาด้วยเมืองสวยๆเมืองโตเกียว เมืองโตเกียวของเรานะคะ นี่ไงน้อง เห็นไหมตัวต้นเรื่องต้องเป็นน้องจริงด้วยอ่ะน้องเป็น Machine Girl หุยคือเลิศ
Must be more careful
อ๋อน้องมีความแบบสร้างเพื่อนวิแกน้องมีความแบบอ้างว้างอยู่เบาๆอะน้องต้องเป็นนักประดิษฐ์ที่อยู่ตัวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยหรอน้องมี story มาก คือเลิศอ่ามาแล้วเข้าสู่ช่วงของนางละค่ะหูโอ้ยเลิศหุยแกชุดนี้คือซื้อหุยชุดน้องชุดนี้คืออยากได้มากอะชุดนี้คือชุดอะไรคะชุดนี้สำเพ็งบ้านเราไม่มีขายอุ้ยชุดนี้ในสำเพ็งเซิร์ฟซีไม่มีขายอุ้ยดีมากอ่ะอันนี้ก็เป็นการโชว์ skill ของน้องนะคะแก อุ้ยเห็นแบบนี้แล้วคืออยากกลับเล่นสายโลลิจัง ว้าเรียกหุ่นมาแล้ว มาแล้วค่ะ เออเลิศโหเป็นการโชว์แบบว่าโชว์ detail ที่แบบน่าเล่นมาก นี่นี่ดูน้อง รวมร่างแล้วแก ว้าอันนี้คือเลิศที่สุดอ๋อโอ้ยคือดีอ่ะ คือหุ่นก็มีความปูปิบวกกับน้องที่มีความมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยแกเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยมากเลยค่ะแกขาโอ้เลิศ อ่ะเรียบร้อย นี่ โอ้ยมีความเป็นกันดั้มโอ้ยมีความเป็น friend กันด้วย น้องคือมีความน่ารักมาก อ่า
Dragon Raja.
เรียบร้อยไปแล้วแก คลิปไวมากอีนอกตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยคือคลิปจบแล้ว แต่คลิปคือดีมากแอนิเมชันคือดีมาก อนาคตจะมีแอนิเมชันแบบที่แบบเป็นหนังมาให้เราดูอะไรอย่างนี้ไหมแก มันต้องโดนซะแล้วแหละอู้เดี๋ยวฉันจะตามล่าหาแอนิเมชันอื่นๆของเกมนี้ต่อไปนะคะแกค่ะอ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะแอนิเมชันจบไปแล้วนะคะ ก็เหมือนกับเขาจะชูโรงให้น้องโลลิเนี่ยเป็นตัวหลักของสายนี้เนาะ เพราะว่าด้วยความหุ่นที่มันดูแบบปูปีอะไรเงี้ยนึกออกปะแล้วน้องก็ดูมีความแบบมุ้งมิ้งอะไรเงี้ย แล้วน้องก็คือมีความเป็น friend กับหุ่น เออคือดีมากเลยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบเพศอื่นมันจะไม่เข้ากับคลาสนี้นะ เพศผู้หญิงผู้ชายนะยิ่งผู้ชายก็เท่นะ เวลาออกหมัดกังฟูออกท่าออกทางแล้วคือมีความแบบ sexy man มากค่ะแกค่ะอ๋ออ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ recap นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบกันหรือเปล่าเอ่ยเออใครเล่นสายนี้แล้วรู้สึกชอบไม่ชอบหรือแบบอยากจะเมาส์มอยคันปากมุบมิบมุบมิบอะไรก็รัวคีย์บอร์ดกันมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แต่อย่าสาบน้องแมวกูนะเดี๋ยวเล่นของใส่โอเคปะเออสำหรับคลิปนี้เจ๊ก็ลาแต่เพียงเท่านี้ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามและรับชมขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เจ๊มาโดยตลอดนะคะ แกขาคลิปหน้าเจ๊มีอะไรเด็ดๆแซ่บๆมีอะไรเรื่อยเปื่อยให้ดูอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ช่องหานี่ทำอะไรก็ไม่รู้ทำไปเรื่อยนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้แมวน้อยสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ